เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมสำลีรักสุธีบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยภูมิลำเนามหาสารคาม ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกับท่านประธานสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนั่นก็คือผมได้ได้รับการร้องเรียนจากนายบวรธุรพันธ์ข้าราชการบำนาญและก็ผู้ปกครองนะครับ บ้านห้องไทย ตำบลกำพี้อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บอกว่าโรงเรียนที่เขาอยู่นั้นนะครับ มีนักเรียนจำนวนแปดสิบเอ็ดคน ปรากฏว่านะครับไม่มีครูแม้แต่คนเดียวเกิดขึ้นได้ยังไงครับ มีครูอยู่สามคน ผู้บริหารหนึ่งคน ครูสองคนได้รับการย้ายไปโรงเรียนอื่นผู้บริหารก็ย้ายไปโรงเรียนอื่น ครูอีกหนึ่งคนลาคลอดขณะนี้นะครับนักเรียนแปดสิบเอ็ดคนไม่มีครูแม้แต่คนเดียว ที่ผ่านมานั้นนะครับผมได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยวาจา ท่าน หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรทันทีอันนี้ผมชื่นชื่นชมท่านครับแต่ท่านโทรไปแล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือทางเขตก็ยังเพิกเฉยอยู่นะครับยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีการนำครูไปสอนแต่อย่างใดอันนี้คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในยุคปฏิรูปการศึกษาซึ่งคำว่าปฏิรูปการศึกษาได้บรรจุในรัฐธรรมนูญแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังเกิดขึ้น เรื่องที่สองครับ ก็คือพี่น้องตำบลท่าตูมนะครับตำบลห้วยแอ่งตำบลเกิ้งตำบลลาดนะครับต้องการทำนาปรังนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้อง มีรายได้จากนาปรังนะครับถ้าเขาได้ทำแล้วจะมีรายได้เพิ่มนะครับ จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ปลดล็อกหรือได้อนุญาตให้เขาได้ทำนาปรังด้วยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ให้ประชาชนทำนาปรังก็อยากจะฝากไปถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้อนุญาตให้พี่น้องสามตำบลนั้นได้ทำนาปรังด้วยครับครับขอกราบขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับต่อไปคุณมานพคีรี